มีอะไรมาอัปเดตบ้างในช่วงสวเพราะว่าอีกกี่วันอ่ะวันนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
วันพุธอ่ะ
อืม
ประมาณ 4-5 วันเราจะได้เห็นภาพของสวชุดใหม่แล้วนะ
ครับ
เพราะว่ามันจะเข้าสู่กระบวนการสุดท้ายคือเลือกระดับประเทศแล้ว
ระดับประเทศจากตอนนี้
อืม
3,000 คน
โอ้ 3,000 เลยเนาะ
ครับ
3,000 นะ
เหลือเอา
อย่าลืมนะ
3,000 เอาเหลือ200 นะ
200 นะอย่าลืมนะเราเลือกเราสตาร์ทมาที่ 40,000 กว่านะ
อืม
แล้วค่อยๆลดมาเรื่อยๆ
อำเภอ จังหวัด
แต่มันลดทีละน้อยไง แต่รอบนี้ 3,000
เหลือ
อืม
เอาเหลือ 200
200 งวดสุดๆเลย
อืม
มันงวดสุดๆมันงวดสุดๆ
นวดสุดๆแล้วนวดสุดๆแล้วก็
ครับวันนี้เนี่ยกกต.เองเนี่ยทำ2เรื่อง <laughs> อัปเดตงานกกต.วันนี้กกต.ทำ2เรื่องเรื่องแรกกกต.พยายามสร้างความเข้าใจเรื่องการเลือก นะครับว่าในวันพุธนี้เนี่ยวิธีการเลือกเนี่ยก็หลักๆเนี่ยมันก็จะเทียบเคียงได้กับการเลือกระดับจังหวัดหรืออำเภอนั่นแหละแต่ว่าต่างกันเรื่องของคะแนนหลักๆเนี่ยนะครับเน้นย้ำนะฮะกกต.เน้นย้ำนะครับว่า
ครับ
ผู้ได้รับเลือกเนี่ยต้องมานะฮะที่เมืองทอง
ใช่
ครับ
รอบสุดท้ายจริง
ก่อน 9 โมงนะฮะ
โอ้นี่ตื่นเช้าเลยนะ
ก่อน9โมงนะฮะวันพุธนะฮะเส้นแจ้งวัฒนะนะฮะ
ครับ
<laughs>
วางแผนกันดีๆ
วางแผนดีๆ
วางแผนกันดีๆ
อืม
เพราะตอนรอบจังหวัดจะมีคนมา9โมง3 นาทีเขาไม่ให้เข้านะ
เขาล็อกเลยฮะ
อืม
เขาล็อกเลยนะ
โอ
ครับ
้
ฮะ9โมงครับใครมาไม่ทันถึงหมดสิทธิ์เลยนะฮะ พอ9โมงเสร็จปั๊บเนี่ย เขาก็จะชี้แจงรายละเอียดหลักๆคือการเลือกรอบที่1ในช่วงเช้า
อืม
นะฮะคนที่เป็นตัวแทนกันมาเนี่ย 3,000 คนเนี่ยจะต้องเลือก กลุ่
ในกลุ่มเดียวกันเองอ่ะกลุ่มอาชีพเดียวกันเองอ่ะ
มเดียวกันเองเนี่ย 10 คะแนน มี10 คะแนน
คือ1คนเนี่ยสมมุติผมเนี่ยผมมี10 คะแนน
มี 10 คะแนน คุณอ๊อกเลือก ตัวเองก็ได้1 คะแนนอีก9 คะแนนให้อีก9 คนก็ได้
หรือจะ10คะแนนให้คนอื่นหมดเลยก็ได้
ใช่ถ้าคิดว่าเข้ามาแล้วอยากเป็น voter
โอเค
ก็ไปเทคะแนนให้ใครก็ได้ นะครับหรือเลือกตัวเอง1 คะแนนก็ได้นะครับซึ่งหลังจากเลือกเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเอาคนที่ได้คะแนนสูงสุดในแต่ละอาชีพ40 อันดับแรก
เข้าไปรอบไขว้
เข้าไปรอบ
อืม
บ่ายรอบไขว้40 อันดับแรกเนี่ย ถ้าสมมุตินะฮะถ้าสมมุติกกต.บอกถ้ามันมีคะแนนที่ มันเท่ากันอะ ใน40 อันดับแรกมันมีบางคะแนนอันดับที่40สูงคะแนนเท่ากันก็ต้องจับสลาก
เอาละ
อืม
มาละสวจับสลาก
ซึ่งอันนี้เป็นกติกาที่เขาบอกไว้ล่วงหน้าแล้วนะ
ใช่เขาเขียนไว้
แต่พอใช่แล้วพอคนเจอคนก็เลยจะช็อกไง
ตั้งแต่ต้น
ตกใจ
เออใช่เขาไม่รู้เขาไม่รู้
บางคนเขารับไม่ได้เขา ไม่เอาเลยนะ
เออแต่กติกามันเขียน
เฮ้ย
ต้องจับ
ถ้าเนี่ย
ไว้
สลากเนี่ย
สมมติเท่ากัน3 คนอยู่อันดับ40พร้อมกันเนี่ย
อืมอืม
ต้องจับนะ
แต่จริงๆโดยหลักไม่ได้นะครับคือกฎหมายเขียนมายังไงก็ต้องทำนะ
อืม อืมใช่
ไอ้ประเภทข่าวที่ออกมาบอกว่าพอต้องจับสลากแล้วขอสละสิทธิ์โดยจริงๆโดยกฎถ้าว่าตามตัวกฎหมายไม่ได้คือยังไงคุณก็ต้องจับ
อืม
ใช่
ครับ
ต้องจับกรณีถ้าสมมุติ40 คนแล้วมันมีคะแนนเท่ากัน
ใช่
อืม
กรณีที่สมมุติว่ามีไม่ถึง40 คน นะแต่มีตั้งแต่20ขึ้นไปก็เอาเท่าที่มี
อ๋อก็คือผ่านเลย
อืม
ผ่านไปเลยแต่ถ้ากรณีกลุ่มไหนมันมีไม่ถึง20อ่ะก็มี
โอเค
อืม
คนถามนะ
เออ
มันมีโอกาสป่ะ กลุ่มไหนมันมีไม่ถึง20เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าผู้อำนวยการการเลือกระดับประเทศจะจัดให้มีการลงคะแนนกันใหม่
อืม
อ๋ออันนี้ในกรณีถ้าไม่ถึงจริง
ถ้าไม่ถึงเป็นไปได้ยากอ่ะ
แต่ผมว่ายากว่ะเออผมว่าเพราะแต่ละสายมันมาหลักร้อยอ่ะ
อ่าฮะ
ร้อยกว่า
ใช่ไหม
ครับ
เออ
คือถ้าสายไหนมาไม่ถึง20เป็นไปไม่ได้
คือมันแปลกแล้วแหละถ้าสมมุติว่ามาแล้วแบบไม่ถึง20นี่ผมว่ามันต้องไปตรวจสอบแล้วแหละ
อืม อืมอืมอืม
ว่ามันแปลก
เออสมมุติอยู่ๆตื่นสายพร้อมกันแบบ
อืมอืมอืม
30-40 คนอย่างเงี้ย
ครับ
มันแปลกนะ
ไม่มานะอะไรเงี้ย
เออ <laughs> มันแปลกนะ
อืม
ใช่ใช่อันนี้พอผ่านไปแล้ว
เออ โอเค
40 คนแรกเนี่ยก็จะให้แต่ละสายเนี่ยแต่ละกลุ่มอาชีพเนี่ย
อืมเป็นเลือกไขว้
ส่งตัวแทนมานะครับตัวแทนขั้นต้นมาเพื่อมาแบ่งสาย4สายกขคงสายหนึ่งก็มี5กลุ่มอาชีพ
อืม อืม อืม
นะฮะนี่วิธีการเหมือน2รอบแรก
ใช่
วิธีเดียวกัน
อืม
ใช่
รอบที่2เนี่ยในการเลือกนะครับ แต่ละคนเนี่ยสามารถเลือกในกลุ่มสายเดียวกันแต่ไม่ใช่อาชีพเดียวกันเนี่ย
อืม
อืม
ได้ไม่เกิน5คนก็คือ5 คะแนน
อืม อืม
อืมมี5คะแนน
มี5คะแนน
อืม
นะครับแต่เลือกตัวเองไม่ได้นะ
ครับ
อืม
เลือกกลุ่มตัวเองไม่ได้ด้วย
อืมอืม
อืม
นะครับเสร็จแล้วก็จะเป็น10อันดับแรกของแต่ละกลุ่มฮะ
ใช่ อืม ของแต่ละอาชีพ
นี่วิธี แต่ละสาย
อ่า
อืม
นี่แหละฮะ
ที่จะเข้าไปเป็น200คนสุดท้าย
ใช่อันดับ10อันดับแรกเนี่ยเป็น200คนสุดท้ายส่วนอันดับ11ถึง15เป็นสำรอง
โอ้
อืม
เป็นสำรอง
ผมเชื่อนะคนที่ดูเราอยู่ตอนเนี้ย
มึน
ใช่
อืม
หลายคนที่ผมเจอ มาบ่นเลยบอกคือพยายามแล้วนะพยายามจะเข้าใจนะ
อืม
แต่มันก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
อืมไม่คือผมว่ามันมีเหตุผลที่จะไม่เข้าใจเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีใครรู้ว่ากลุ่มอาชีพไหนจะได้เข้าหรือไม่ได้เข้าแล้วไง
มันจะงงๆกันอยู่
มันเลยงง มันเลยงง
คือเขาฟังแล้วเขาบอก เขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
<coughs> คือมันงงเพราะว่าแต่ละคือคนส่วนใหญ่ไม่รู้แต่ละกลุ่มอาชีพมันมีกลุ่มอาชีพไหนบ้างใช่ไหมครับมันก็
มัน20 กลุ่ม
ใช่
เลยงงมันคืออะไรครับว่า20กลุ่มเนี่ยคนจะงง
อ่ะ
ใช่
แต่ว่าผมคิดว่าอธิบายง่ายๆอย่างนี้คือในที่สุดเราจะได้สวที่อาจจะมีบางกลุ่มที่ไม่มีตัวแทนเข้าไปเลยเพราะไม่มี
ใช่
ใช่
อาชีพอื่นเลือกเขา
อืม
ใช่
อันนี้คือสิ่งอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็บางจังหวัดคือสิ่งที่คนจะสับสนมากกว่าคือตอนเลือกสวเริ่มต้นเนี่ยมันมีตัวแทนจังหวัดแต่ตอนจบเนี่ยมันอาจจะมีจังหวัดบางจังหวัดที่แบบไม่มีตัวแทน
ถูก ไม่มี
ไม่มีตัวแทน
บางจังหวัดเข้าไปเลยอันนี้ก็คือสิ่งที่จะงงซับซ้อนมากขึ้นไปอีก
ถูก
เพราะฉะนั้น ตอนได้สวแล้วเนี่ย จะเกิดปัญหาขึ้นมาว่าขอโทษนะครับพูดแบบชาวบ้านแม่งใครวะ ไอ้นี่ใครวะ
<laughs>
ใครวะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดที่ไม่มีสวของเขาเข้าไปได้เลยเนี่ยชาวบ้านถามทันทีว่าอ้าว
ใช่
ก็ตอนเลือกระดับจังหวัดกูมีตัวแทน
เออคุณเออ
ตอนอำเภอกูก็เลือกกับมือเฮ้ย
ทำ
เออ
เขาก็เลือกกัน
ไมตอนจบจังหวัดกูไม่มีตัวแทน
เออ
สองกลุ่มอาชีพอ้าวตอนเลือกกลุ่มอาชีพ กูมีตัวแทนกลุ่มอาชีพกูเข้าไปแต่ตอนจบในสวไม่มีกลุ่มอาชีพกู
เออ ใครวะ
เออ
<laughs>
มันมาได้ไงวะ
เออ
เออ
อันนี้จะเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นมาทันที
ใช่ใช่ใช่แต่ก็ซึ่งมันเป็นระบบ
ใช่
มันเป็นระบบที่เขาออกแบบไว้อย่างนี้
ที่มันถูกดีไซน์มาอย่างนี้ที่มันถูกดีไซน์มาอย่างนี้
เขาทำมาแบบนี้
เออแล้วมันจะเห็นแบบนี้นะครับทีนี้ไอ้เรื่องระบบนี่แหละ
เออ
ไอ้เรื่องระบบนี่แหละที่ถ้าจำกันได้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แหละคุณยิ่งชีพ
ครับ
iLaw ก็ย้ำหลายทีบอกว่าไอ้ระบบเนี้ยมันเลี่ยงไม่ได้ที่ยังไงมันเปิดให้คนต้องหัวกัน
อ่า คือผมว่าอย่าใช้คำว่าต้องคุยคุยไม่ใช่หัวหัวเนี่ยมันคือแบบต่อรองกัน
เปิดให้คนต้องคุยกัน ต้องคุย มีอามิสสินจ้าง
แต่ว่าอันนี้มันคือก็ต้องคุยอ่ะ
ต้องคุยกัน
คุยกัน
ต้องคุยกัน
แล้วผมว่าการคุยไม่ใช่เรื่องผิดนะเพราะว่ารอบนี้สวมันมาจากการที่ผู้สมัครเขาเลือกกันเองเขาก็ต้องคุยว่าอย่างเช่นจุดยืนคุณเป็นประชาธิปไตยไหม
ใช่ ใช่
ผมว่าอย่างที่เราเห็นปรากฏการณ์ที่รอบนี้มันมีสวซึ่งเป็นแนวสวนักต่อสู้เข้ามาเยอะเนี่ย
อ่า
ใช่
อืม
เพราะว่าคนเขาก็คุยกันตรงนี้ จุดยืนคุณเอาอย่างไงกับการแก้รัฐธรรมนูญคือต้องยอมรับตอนนี้คนจำนวนมากมาสมัครสวเพราะเขาอยากผลักดันให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อ่า ใช่
อืม
นั้นเวลาคุยกันเนี่ยเขาคุยกันเรื่องอย่างเงี้ยคุณคิดยังไงกับการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
บางคนมาเพื่อจะยกเลิกสวก็มีนะ
ใช่
เป็น
อืม
ใช่
สวเพื่อยกเลิกสวนี่ก็
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น
ใช่ใช่
มีนะ เออ
พอแบบบางทีอย่างคุณสมชายแสวงการไปใช้คำว่าหัวมันทำให้สังคมเข้าใจผิดว่ามันเป็นการคุยกันเพื่อแบบแบ่งสรรผลประโยชน์
ใช่คือคำว่าหัวเนี่ยมันเป็นความหมายเชิงลบไง
ครับ
ใช่ใช่จริงๆคือ
ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันคือการคุยนั่นแหละ
มันคือการเช็คจุดยืนเนี่ยซึ่งผมว่าถ้าเราเข้าสู่กับอย่างเช่นตอนที่ผมไปลอง
การวางแผนกัน
test run ระบบเขาสองรอบเนี่ยผมคิด
เออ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 
อืมอืม
ว่าการรู้จุดยืนเนี่ยสำคัญนะเพราะเราก็อยากจะเลือกคนที่มีจุดยืนตรงกับเรา
ใช่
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 ใช่ไหมครับผมคิดว่าอย่างคนที่อยากเห็นประชาธิปไตยแล้วเขาสมัครไปเป็นสวเนี่ย
อืม
จำนวนมากเขาไปเพราะว่าเขาอยากให้ประเทศนี้มีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย
อืม
ใช่
ผมว่าอย่างพวกเรา3คนสมมติเราไปสมัครเนี่ย
อืม
แล้วเราเข้ารอบไอ้3,000คนเนี่ยต้องไปเลือกเหลือ200เนี่ยผมว่าพวกเราก็คิดอย่างแรกคือ
ยากนะจัน
ใครวะที่แม่งมีจุดยืนประชาธิปไตยเราก็จะเลือกคนนั้นแหละเราก็คิด
แล้วไปคุยข้ามสายอ่ะ
ใช่
อืม
แล้วแบบใครบ้างวะเนี่ย
คือไม่เรานึกภาพนะอาจารย์คุณล็อกนึกภาพวันนั้นนะ26นะจาก
คือแบบ
3,000 เนี่ยพอมันผ่านรอบแรกเนี่ย
เออ
เหลือกลุ่มละ40 คนกลุ่มอาชีพ40
อืม
คน20 กลุ่มก็คือ800 คน
อ่า
800 คนแล้วพอมาแบ่งสายเป็น4สายมันจะตกสายละ200
อืม
คน
อืม
แล้วเรามีเวลาเท่าไหร่ในการทำความรู้จัก200 คนในสายตัวเอง
ไม่ง่ายนะ
อืม
ไม่ง่ายนะ
200 คนคุณอ๊อก
ไม่ง่ายไม่ง่ายเพราะเนี่ยมันเลยต้องคุยไง
อืมอืม อืม
สมมติกกต.ให้เวลา1ชั่วโมงเอาจริงๆนะผมจำไม่หมด
อืม
ผมไม่คุยไม่หมดหรอก200
อืม
คนอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ ใช่ คือที่มันมีที่คุณยิ่งชีพพูดอย่างเงี้ยเพราะว่าเดิมเนี่ยกติกาเดิมระเบียบเดิมของกกต.เนี่ยไม่ได้เลยนะ
อ่า
คือคุณต้องอ่านแค่กระดาษแค่นั้นนะ
คุยกันไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
คุณจะไม่สามารถไปคุยกันตั้งกลุ่มไลน์คุยกันคุณจะไม่สามารถไปพูดกันใน Facebook ไม่ได้เลยนะ
อืมอืมอืม
เออ
เพียงแต่ว่าระเบียบตอนหลังเนี่ยมันพอมันมีคำสั่งศาลปกครองมากกต.
อืม
เออ
บอกโอเคระเบียบนี้ก็ถือว่าเลิกไป
ก็คุยไป
ก็คุยได้แต่ที่มันก็มีความพยายามที่จะชี้ประเด็นอีกว่าเฮ้ยมันก็ดูจะเข้าข่ายฮั้วกันอยู่ดี
เออ
อืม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 
หรือเปล่า กกต. ก็พยายามจะเน้นย้ำบอกว่าตราบใดที่คุณพิสูจน์ไม่ได้ว่าเขา
จ่ายเงิน
จ่ายเงิน
อ่า
หมายถึงว่า คุยกันแล้วมีเงินมาเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนกันเนี่ย
อืม นั่นไม่เรียกว่าหัว
นั่นไม่เรียกว่าฮั้วนั่นไม่เป็นความผิดวันนี้เขาแต่เขาก็เน้นย้ำอีกวันนี้กกต.ออกเอกสารเลยนะข้อพึงระวัง
อืม อ่า
อืม
และหลีกเลี่ยงการกระทำที่อาจฝ่าฝืนกฎหมายและระเบียบเกี่ยวกับการเลือกสว
ครับ
และก็บอกว่าเนี่ยตามข่าวที่ปรากฏว่ามีบุคคลรวมกลุ่มกันเพื่อจัดกิจกรรมตามสถาบันศึกษาหรือโรงแรม <laughs> โดยที่ให้ผู้ที่ได้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัดลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรม
อืม
นะครับ
อ่า
กกต.ขอประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่ได้รับเลือกเป็นสวระดับจังหวัดเนี่ยพึง ระมัดระวัง
ครับ
ในการเข้าร่วมกิจกรรมดัง
มีอย่าง
อืม
กล่าว
ที่หลายที่เขาบอกว่าอะไร Academy
อืม
เปิด Academy
ครับ
เอาผู้สมัครมาอยู่ด้วยกันซักซ้อมทำความเข้าใจ
อืม
เขาบอกระวัง
อืม
ไม่ได้นะ
นะให้พึงระมัดระวังแบบนี้มันอาจจะดูอาจจะฝ่าฝืนกฎหมายหรือเปล่า
อืมอืมอืม อืม ครับ
ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน
อืม
นะครับ
อืม
แต่ผมเนี่ยไม่ค่อยกังวลไอ้เรื่องหัวแบบใช้ตังค์นะเพราะว่าอย่างรอบนี้เนี่ยทุกคนคิดว่าตัวเองมีโอกาสติด200
อืม
ใช่ไหมถ้ามีโอกาสติด200โอกาสได้เป็นสวมันนิดเดียวแล้วอะแล้วถ้าเป็นสวเนี่ยเงินเดือนคุณ120,000
อืม ฮะ ใช่
นะครับ5 ปีมัน7.5 ล้าน
อืม
ถ้าจะหัวกันเนี่ยนะคุณจะจ่ายเขาไหวกับ7.5 ล้านไหมล่ะ
อ๋อมันเรียกราคาได้
เพราะเขาคิดว่าเขาได้อ่ะ
เออ
ใช่ไหม
เออ
คุณจะจ่ายเขามากกว่า7.5 ล้านไหมล่ะคือถ้าเขาไม่หัวแล้วเขามีโอกาสได้7.5 ล้านเขาจะมาหัวกับคุณไหม
อืม
เออ
คุณจะจ่าย8 ล้านเหรอให้คนโหวตให้คุณ
บัฟเลย
ใช่
มันไม่มีใครจ่ายอยู่แล้วอะ
ใช่
มันยากระบบมันยาก
เออ
แต่จากข้อมูลที่ประมวลกันมาทั้งหมดนะ เท่าที่ได้ฟังจากการพูดคุยกับผู้ที่เขาสังเกตการณ์หรือคนที่มีโอกาสไปร่วมจริงอ่ะ
อืม
คือท้ายที่สุดพอระบบมันเป็นแบบนี้อาจารย์
อืม
มันเลี่ยงไม่ได้หรอกว่าไอ้200คนสุดท้ายอ่ะมันจะเป็นการผสมปนเปกัน
อืม
ครับ
และไอ้200คนเนี่ยมันจะผ่านกระบวนการในการที่พูดคุยกันมา
อ่าใช่ใช่
หมดแล้ว
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกตินะการเลือกเป็นเรื่องปกติ
คือไม่ว่า ใช่ไม่ว่าคุณจะเป็นบ้านใหญ่สีนู้นสีนี้
อืม
คุณจะเป็นฝ่ายประชาธิปไตยคุณจะเป็นฝ่ายก้าวหน้าอะไรก็ตามแต่
อืม ครับ
เออ
มันต้องคุย
ใช่
ครับ
เพราะไม่คุยอย่างที่คุณได้บอกมันจะมีโอ้โหมัน
คุณไปตายเอาดาบหน้านะพูดง่ายๆคือไปคุยเอา200คนวันนั้นไม่มีทางทัน
มันไม่มีทาง
ใช่
ไม่รู้หรอก
อ่ะ
ใช่
แล้วอาจจะเสียงแตกด้วย
เออ
เนี่ย
แล้วมันจะมีเหตุการณ์ที่แบบไม่รู้จะเลือกใครอ่ะคุณน้องนึกออกไหม
มันจะให้เกิดการคุย อืม
อืม
ถ้าสมมุติ
ใช่
จริงจริง
ว่าไปแบบเดี่ยวๆเลยนะ
อืมอืมใช่
อืม
ไม่ได้คุยมาก่อนจะเลือกใครอ่ะ
อืม อืมแต่เท่าที่ประเมินคือสัดส่วนของสวที่อาจจะมาจากบ้านใหญ่มันจะมีโอกาสเยอะ
อืม ครับ
เออคือ
ซึ่งเรื่องนี้เหมือนมีคนคาดผิด
ฮะ
อืม
มีคนคาดผิด
คุณยิ่งชีพ
คุณยิ่งชีพ
อืม
คุณยิ่งชีพiLaw เนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ระบบเนี้ยตอนแรกก็บอกแกโพสต์แกข้อความแกบอกตอนแรกแกนึกว่าบ้านใหญ่จะมาไม่เยอะ
อืม
จะมาไม่เยอะ
อืม
<laughs> แต่เข้าใจว่าแกเข้าใจว่าคนสมัครเยอะ
เออ
ไปไปมามาคนสมัครมัน40,000กว่าคนเองไง
อืม อืม
อืม
คนมันน้อย
อืม
อืม
แล้วแกก็เลยคิดว่าเออพอคนมันน้อยเนี่ย
อืม อืมอืม
มันมีโอกาสที่จะเป็นการเซตกันแบบยกจังหวัด
ครับ
คือไม่ได้เซตอำเภอแล้วนะเซต
อ๋อ
อืม
อืม
กันแบบจังหวัด
อืม
ใช่
บ้านใหญ่ก็เซตบ้านใหญ่คุณอ๊อกเซตจังหวัดนี้บ้านใหญ่ผมเซตจังหวัดนี้บ้านใหญ่
เออ อืม
อืม
จากศิโรตม์เซตจังหวัดนี้
อืมอืม
อืม
และก็คุยกันในระดับจังหวัดเลย
อืม
พอถึงเข้าระดับประเทศ
อืม
พวกเรา3คนก็มีคนในมือเยอะแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เป็นระดับประเทศ และเรา3คนเขาบอกเราไม่ใช่อันนี้ตัวอย่างนะ
อืม
ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
พวกบ้านใหญ่3คนเนี่ยก็จะไปคุยกับพวกอิสระ
อ่า
อืม
ให้มาอยู่ด้วยกัน เพราะถ้าคุณไม่มาก็จะถูกข่มขู่ว่าเดี๋ยวคุณก็โดนดีด
อืม
อืม
เดี๋ยวคุณก็โดนดีดฉะนั้นคุณมาอยู่กับเรามาอยู่กับเรากวาดกวาดกวาดเข้าบ้าน
อืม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 
เขาบอกเนี่ยมันเป็นขบวนการแบบนี้เขาเลยคิดว่าแหมตอนแรกคาดผิดนึกว่าบ้านใหญ่จะไม่เข้า
อืมอืม อืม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 
ถ้าสมัครเยอะอะเคสนี้จะไม่เกิด
อืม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 
แต่พอสมัครน้อย
อืม
ใช่
อย่างที่คุณป๋าบอกมันสมัครแค่40,000เนี่ยมันเลยง่าย
อ่า
อืม
สำหรับหลายๆจังหวัดที่จะเปิดช่องให้มันมีการ
ครับ
พูดตรงๆคือจัดตั้งอะไร
อ่าแล้วก็
เออ
ได้
ล็อบบี้กัน
ใช่
ใช่
อืม
ผมฟังผู้สมัครหลายคนนะเอ่ยชื่อได้อย่างอาจารย์พนัสน่ะ
อืม
เออ
แกบอกว่าแกเข้าไปดูจริงๆอ่ะ
อืม
แกก็เจออะไรลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมผมว่าอย่างอาจารย์พนัสเนี่ยหลายคนก็วิเคราะห์ว่าที่แกโดนสกัดเนี่ยเพราะว่ามีการส่งทีมไปประกบ
จำนั้นนี่โดน
นะครับไม่โหวตให้พนัสเพราะกังวลว่าถ้าพนัสได้เข้ามาเนี่ยพนัสอาจารย์พนัสนะครับมีโอกาสจะเป็นประธานสวแข่งกับบางคนได้ไง
อ๋อเป็นประธานสวเหรอ
อืม
คือตอนนี้ต้องยอมรับว่ามีบางคนที่เขาคิดว่าเมื่อเขาได้เข้ามาเขาต้องเป็นประธานสว
อ๋อ
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับแล้วถ้าเขายึดประธานสวได้เขาก็จะคุมกปปชกกตอะไรต่างๆนานาได้
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นกระบวนการสกัดแบบนี้มันก็มีจริงอ่ะ
ใคร อ๋อ ใครล่ะครับมาจากเชียงใหม่หรือเปล่า
ก็ผมว่าฟังแล้วประเทศคนทั้งประเทศก็รู้อะครับใครที่ตอนนี้คนทั้งประเทศมองออกว่าเข้ามาเพื่ออยากจะเป็นประธานสว
เออ
ทุกคนก็รู้ว่าใครอะครับมันมีอยู่คนเดียวทั้งประเทศนะครับในเวลานี้คุณก็ไม่ต้องแกล้งถามผมหรอกครับจะรอให้ผมพูดชื่อผมก็เกรงใจเขานะครับ
อ๋อ ไม่คือก็ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่า
เออ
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 กระแสก็มีคนเดียว
ก็มีอยู่คนเดียวที่คนทั้ง
เออ
เออ
ประเทศก็รู้ว่าคือใคร
ตายตายแล้ว
นะครับ
<laughs> ไปไกลแล้ว
คนทั้งประเทศเขารู้หมดนะครับว่าก็คนนั้นนะครับ
ไม่ แต่สังเกตดีว่าอย่างอาจารย์สมชัยเองอ่ะอาจารย์สมชัย
เออ
อืม
ก็บอกว่าคือเข้าไปเนี่ยรู้เลยว่า
อืม
โดนแน่
อืม
อืม
โดนแน่
ใช่
อืม
เนี่ย
มัน
ก็เหมือนอย่างอาจารย์นันทนาไงแกถึงไปปล่อยข่าวตอนแกลงว่าแกจะไปลงปากน้ำ
ละ
เออ
เออเออใช่ใช่โดนแน่นอน
เพราะแกรู้ว่าถ้าแกบอกว่าแกมาลงพระนครเดี๋ยวก็จะมีส่งคนมาประกบ
อ่า
เออ
ขนคนมาลงพระนครเพื่อไม่โหวตนันทนา
อืม
เออ
แกไปปล่อยข่าวใช่ไหมครับก่อนแกปล่อยตลอดอ๋อปากน้ำค่ะปากน้ำค่ะปากน้ำค่ะ
เออ
อืมใช่จะลงสมุทรปราการเพราะบ้านแกอยู่นั่น
แล้ว มาลงพระนคร
เออหนีมาก็เป็นแท็กติก
เออ
เออ
มันมีคนเปรียบเทียบมีนะมีคนเปรียบเทียบบอกว่าไอการเลือกสวครั้งเนี้ย มันสุดท้ายมันต้องเหมือนสควิดเกมอ่ะเคยดูไหม
อ่าดู
ไอซีรีส์ของเกาหลีอ่ะ
ใช่
อ่า
ว่ามันสุดท้ายมันต้องวางแท็กติกว่าต้องเอาคนเก่งออกก่อน
ใช่ใช่อันนี้จริงอันนี้
เออ
เพราะไม่งั้นน่ะเราเสร็จ
จริง ถูก
เออ
ต้องเอาไอ้ที่นี่ดูมีแววเว้ย
หมายหัวเลยเนี่ย
อืม
เออกาหัวเลยบอกเดี๋ยว
อืม อืม
คนรู้จักเยอะเอาออก
เอาไอ้นี่ก่อน
อืมใช่
เพราะสุดท้ายเวลาเข้ารอบ200คนนะคนที่มีคนรู้จักได้เปรียบที่สุด
มันจะมีโอกาสได้มากที่สุดอืม
ถูก ใช่
ใช่ไหมเพราะบางทีเราไม่ทันนะอย่างที่บอกเราไม่ทันนะเราจะ
ใช่
อืม
จำใครได้อ๋อโอเคคนนี้จำได้อาจารย์ศิโรตม์กาอาจารย์ศิโรตม์
อ่า อ่า
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นระบบนี้มันจะมีคนจำนวนมากที่แบบเป็นคนเด่นๆเนี่ยจะถูกไม่เลือก
หมายหัวไว้ก่อนเลย
คอยดูสิ
เพราะว่าถ้าเลือกคุณเนี่ยคุณเป็นคู่แข่งของคนที่เลือกคุณโดยปริยายเพราะฉะนั้นกูไม่เลือกมึงไง
ใช่ ใช่
เออ
เออ
<laughs> ไล่รอบประเทศนี่แหละเดี๋ยวคอยดู
อืม
เดี๋ยวคอยดู
มันจะมีปรากฏการณ์มีคนบอกว่าอาจจะเห็นแบบคะแนนแบบเลขเดียวอ่ะเยอะๆชุดเดียวกันอ่ะ1 2 2 3 2อะไรเงี้ยคะแนนแบบ
อ๋อ
อืม
ไม่กล้าเลือกกันอ่ะ
อืม
เออเออใช่
เออ เพราะกลัวชนะ
การอีกการหนึ่งนะอันนี้คือในทางผู้สมัครเขาคุยกันนะผมก็ไม่รู้มันจริงเท็จประการใดแต่เขาบอกว่าลองดูเป็นข้อสังเกตได้ให้จับตาดูไอกระบวนการจะอยู่หาย
อืม อืม
เช้าอยู่
อยู่ๆ
พอเข้า800คน พอตกบ่ายหาย
อยู่ๆกลับบ้านเนี่ย
อืม
ให้ดูให้ดี
ปวดท้องกระทันหัน
อะไรประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ไม่รู้อะไม่รู้ปวดท้องหรือง่วงนอนหรืออะไรก็ไม่รู้
อืม
มีตอนรอบจังหวัดมีหายไปอยู่นะมีข่าวอยู่นะ
มีคนไปร้องนี่ที่ไอ้อะไรวะสารคามมั้ง
อืม
มี
หายไป4คนใช่ไหม
อยู่ๆหายเขาบอกว่าหายกลับบ้านพร้อมกัน3คน
ครับ
เขาบอกหายไปพร้อมกันด้วยนะ
แล้วมันทำให้ที่เหลือไม่ต้องทำอะไรเลยได้เลย
อืม
ใช่
อืมใช่
เข้าเลย เนี่ยมันก็เป็นข้อสังเกตนะครับอ่ะ
ก็
เนี่ยฝากไว้ติดตามด้วยสำหรับพุธหน้านะครับในการเลือกสวระดับประเทศ
ครับ ครับ
26 มิถุนายน
ครับ
เรามีรายการพิเศษนะครับเน้น
นะครับ รายการ
อืม
รอติดตามกันได้
ย้ำนะครับ
ใช่ครับมาโฟกัสกันอ่ะประมาณนี้ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ